มื้อนี้เขาจะมาเฮ็ดซิ้นหมูแน็ดเดียวซิ้นหมูเหาล้างน้ำสะอาดละซอยเป็นตอนซี่เพามาเบื้งทางด้านเครื่องประกอบของเขามีน้ำมันหอยมีสซอิ้วมีเครื่องเทพมีกะหรี่ยมสดซับมีงาขาวมีน้ำตาลทราย มีผงไก่มีพริกไทยดำบดแล้วก็มีกระเทียมบดแล้วก็มีโกยาสองหงเครื่องประกอบเาก็มีซํำนี้เอาโกยาสองหงใส่ เขาไส่มักเป็นหนัวก็ใส่เป็นหนัวเด้อตามด้วยหัวกระเทียมบดตัวนี้เป็นผงหัวกระเทียมผงตามด้วยพริกไทยตามด้วยน้ำตาลทราย ตามด้วยผงไก่ตามด้วยงาขาวตามด้วยกระเทียมสดซับตามด้วยซีซินิ่ง ตัวนี้กเ็เฮ็ดบวให้มันอันบ่ให้มันมีกลิ่นขาวตามด้วยน้ำมันหอยตามด้วยซสีอิว๊ว เอาเครื่องปรุงกุกอย่างใส่แล้วเขาก็คุณสาวเครื่องปรุงให้เข้าซีนเขาก็ขอโทษขออภนะัยเนาะสาวลาวันมือนึ่งจับโซนเนี่เป็นสันส้นๆสาวให้เครื่องปรุงเข้าในซีนเขาสี สิ้นหมูสาวลวาวก็จะเอาสิ้นหมูติดมันเวลาเขาปิ้งมันจะค่อยแซ่บซอยเป็นแซ็กเนี่ยนี่ก็แล้วเต้เนาะว่าท่านใดมักต้นใหญ่ต้นน้อยต้นหนาต้นบางพอเขาคนเครื่องคุกย่างเข้ากันดีแล้วเขาก็หมักปะไว้ประมาณ ครึ่งสุโมงหรือว่าสุโมงหนึ่งหรือว่าผู้ใดอยากปาดด,ดุลก็นั้นก็ได้ห่อปาไว้ในตู้เย็นเนาะให้เครื่องทุกอย่างเข้าในในซีนหมูเขาซีนห่อหมักได้สุโมงหนึ่งแล้ววันนี้สาวลาวก็จะมาใส่เครื่องตากวันนี้ซีนห่อหมักได้สุโมงหนึ่งแล้ววันนี้เขาก็จะไปใส่เครื่องตากซีนทีเ่เขาไปตากกันในนี้นะวันนี้นะ ซีหมูเอือบเหอมาตากก็ได้สามธาตุน,นี่เขาตากเสียจธาตุแล้วเขาก็เอาธาดขึ้นเตาอันนี้ก็เป็นเตาตากของเขาเนะเอาก็หากสลีมาใส่ ้้าที่หนึ่งตามด้วยห้าที่สองตามด้วยห้าที่สามออกฟาร์มมางอม เดวยเชียบพักวันนี้เราก็มาบึงเราจะเห็ดซีนแห้งซีนแห้งต้องใส่71องศาเซลเซียสถ้าเป็นองศาฟาเรนไฮต์ก็มันร้อยร้อยหกสิบองศาฟาเรนไฮต์าร มบุดีเป็นซีนแห้งแดดเดียวสำมิสาวลาวก็จะได้เนาะขบุรีเขาตากบ้อนสามสมูง,ขงเขาตากแค่สมูงปลายเขาก็เอาไปปิ้งไปจืนไปฮอดตามมาักขบุรีได้แห้งแล้วมองค่าที่สอง ขัทนที่สองก็แห้งขัน้นหม้อหม้อเครื่องจักข้างลุ่มมันแห้งแห้งดีเนาะตัวนี้มันแห้งโอเคเสาวลาวก็จะเอาซ้ำนี้นเนาะสิ่งนี้แด่เดียวของสาวลาวเมือ่อก,กี้เราก็เก็บใส่หุงได้โอเคเมื่อกี้เสาลาวก็จะเก็บเศษหุ้ม ็นอะไรเพื่อนๆซ้นแห้งของสาวลาวเฮ็ดหน้าตาออกมาเป็นประมาณนี้เนาะเป็นแต่แซบบอกเพื่อนๆมาเด้อเอาซ้นแห้งไปกินน้ากัน,พนเพื่อนๆเอาซ้นแห้งไปไปไปิ้งไป,ไปจืนกินน้ากันแซบๆกินกับข้าวเหนียวห้อ,อ,หอน